สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระรายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนะครับเช่นเคยวันนี้กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับและวันนี้นะครับรายการของเรานะครับมาถ่ายทำกันที่สนามกีฬาไฮเทคครับเกี่ยวกับกีฬาของบาสเกตบอลนะครับและแน่นอนครับเรื่องราวในตอนนี้นะครับก็คือกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองครับจะดูกันซิว่านะครับผู้บริหารนะครับของสมาคมบาสเกตบอลรุ่นใหม่นะครับจะนำพาสมาคมไปยังทิศทางไหนนะครับติดตามได้ในช่วงคิดเพื่อก้าวครับ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, One Pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
ช่วงคิดเพื่อก้าว
เข้าสู่ช่วงกิจกรรมทุนมนุษย์นะครับอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปแล้วครับวันนี้เราสัญจรมานอกสถานที่นะครับอยู่ที่สมาคมสโมสรไฮเทคนะครับแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับท่านเป็นเลขาธิการสมาคมบาสเกตบอลครับคุณธงชัยวัฒนศักดากุลสวัสดีครับ
ดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะครับเรารู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับคือและนอกจากนี้เนี่ยท่านมีตำแหน่งนะครับอยู่ในสมาคมบาสเกตบอลด้วยนะครับท่านเป็นอุปนายกสมาคมบาสเกตบอลครับอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับวันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างมากเลยได้มาสนทนากับบุคคลทั้งสองท่านนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น คณะกรรมการชุดใหม่นะครับของสมาคมบาสเกตบอลนะครับซึ่งล่าสุดไปประชุมมานะครับระดับนานาชาติเลยนะครับชื่อว่างาน Extraordinary Congress นะครับอยากให้คุณธงชัยช่วยเล่าถึงที่มาของการประชุมในครั้งนี้ครับ
ท่านดร.จีระแล้วก็ผม โดยที่สมาคมบาสเกตบอลเนี่ย
ครับ
ก็ได้รับเชิญจากทางฟีบ้าโลกนะฮะให้เข้าไปร่วมการประชุมครั้งนี้
ครับ
ก็จะเล่าถึงว่าเหตุที่เราไปประชุมนี้แล้วก็ฟีบ้าเขามีวัตถุประสงค์ยังไงที่จัดประชุมครั้งนี้
ครับ ครับ
ถึงแม้จะเป็นวิสามัญก็แล้วแต่นะครับจริงๆโครงการอันนี้เนี่ยทางฟีบ้าเขาพยายามที่จะพัฒนาการบริหารองค์กร
ครับ
นะครับให้มีศักยภาพมากขึ้นให้มีการบริหารจัดการที่ตรงตามกาลเวลามากขึ้น
อืม ครับ
นะฮะ จากเดิมทีเนี่ยเขาได้มีการคุยมาแล้วว่าต่อไปฟีบ้าเนี่ยจะมี strategy ในการบริหารงานขององค์กรยังไง
อืมครับ
เพื่อให้ทัดเทียมต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก
ครับ
เขาคุยจริงๆโครงการนี้เขาคุยมาตั้งแต่ปี 2010 แล้วนะครับเขาคุยมาเรื่อยๆเป็นลำดับนะครับจนมาตกผลึกเมื่อ
อ๋อครับหลายปี ครับ
ปลายปีที่แล้วนะครับว่าโอเคต่อไปเราจะเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรเป็นแบบนี้นะมีการจัดการบริหารใหม่อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นพอเขาตกผลึกเสร็จเขาก็เลยเชิญสโมสรสมาชิกเพราะการจะเปลี่ยนแปลงข้อบังคับ
ครับ
ของฟีบ้านะ
อืม
chapter ไหนอะไร article อะไรก็แล้วแต่นะครับจำเป็นจะต้องได้รับความเห็นชอบจาก
อืมครับ
สมาชิก เราเรียกว่า National Federation นะครับซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งใน National Federation
ครับ หนึ่งในสมาชิกครับ ครับ
ครับ ครั้งนี้ การประชุมครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าประเทศเตอร์กีเนี่ยเขาได้รับเกียรติจากฟีบ้าให้เป็นเจ้าภาพ
อืม
จัดการแข่งขัน
ครับ
เราเรียกว่า FIBA World Basketball Championship for Women นะฮะ
อืม
ในช่วงปลายปีนี้ฮะประมาณเดือนกันยาถึงตุลาเนี่ยนะครับในโอกาสนี้เนี่ยก่อนที่จะถึงการแข่งขัน
ครับ ครับ
อีเวนต์ใหญ่ๆนั้นเนี่ย
ครับ
เขาก็ผนวกนอกจากการที่จะขอความคิดเห็นจากสมาชิกสโมสรว่าหรือประเทศสมาชิกทั้งหลายว่าข้อบังคับที่จะเปลี่ยนเนี่ยโอเคกันไหมอันที่หนึ่งอันที่สองเขาก็ผนวกในการที่จะมาจับฉลากแบ่งกลุ่ม
อือฮึ ครับ อื
ในบาสโลกนะฮะ
ม ใช้โอกาสเดียวกันไปเลยนะครับครับอืม
ใช้โอกาสเดียวกันเลยแล้วก็ เข้าใจว่าสมาคมบาสเกตบอลเตอร์กีเนี่ยก็อาจจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ
ครับ
นะฮะ พร้อมด้วย สายการบินเตอร์กีเนี่ยฮะอย่างจะเห็นว่าเขา
ครับ
provide เรื่อง air ticket ให้หมดนะครับ
อืม
สำหรับ first delegate เนี่ยฟรีหมด
ครับ
ส่วน second third delegate เนี่ยก็ต้องจ่ายเองเอาเองนะครับ
อืมครับ
แล้วเขาจัดได้ดีมาก
อื
นะครับ
ม
ด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยเนื่องจากเป็นการไปเห็นเป็นครั้งแรกเนี่ย เราก็เรียนรู้ว่า เนี่ย การจัดการประชุมระดับ
ระดับนานาชาติ
international เนี่ย
ครับ
world stage อย่างเงี้ยมันจะต้องทำยังไงยังไงเขาทำได้ดีมากครับทุกอย่างไม่มีบกพร่องเลยนะครับ
อืม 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 ครับ
แม้กระทั่งเรื่องการขนส่งการจัดที่นั่งในที่ประชุม
อืมเป็นมืออาชีพอย่างนี้นะครับอืม
เป็นมืออาชีพเลยนะ ซึ่งอันนี้ผมอาจจะ ไม่ค่อยมีประสบการณ์
ครับ
ไม่เหมือนอย่างท่านศาสตราจารย์ดร.จีระเขาผ่านเวทีโลกมาเยอะแต่เดี๋ยวจะฟังท่านว่ามันต่างจากท่านไปเห็นมาอย่างไรสำหรับการประชุมเกี่ยวกับเรื่องกีฬานะครับ
ครับ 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 ครับ
World Congress ของกีฬานี่เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
บรรยากาศอีกคนละอย่างนะครับ ทีนี้สาระที่เขาต้องการที่จะขอความ หรือขอมติจาก
คณะที่ประชุมครับผม
ประเทศ ก็คือหนึ่งใหญ่ๆเลยปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างของ ฟีบ้าเนี่ยก็จะมี FIBA International นะครับ
ครับ
แล้วก็แบ่งเป็นโซน
อือฮึ
ในโลกนี้เราแบ่งเป็น5โซน
ครับ
นะครับ1โซนแอฟริกา
อืม
2โซนอเมริกา
ครับ
3โซนเอเชีย
ครับ
4โซนยุโรป 5 โซนโอเชียเนีย
อืม
นะครับ 5 โซนเนี่ยก็จะมีเอกเทศในการบริหาร
อื
นะครับ
ม
เขาก็จะมีเหมือนอย่างที่เรามีก็คือเลือก
ครับ
President เข้ามา
ครับ
เลือก Committee เรื่องอะไรเข้ามานะครับแล้วก็บริหารตามนโยบายอาจจะนอกเหนือจากที่ฟีบ้ากำหนด
ประธานครับคณะกรรมการครับ อืม
นะครับนอกจากการจัดอย่างนี้จะ อาจจะมีบางอย่าง ที่อาจจะไม่ได้ทำตามที่ฟีบ้ากำหนดว่าให้อยู่ในขอบนี้นะพัฒนาไปอย่างนี้นะ
ครับ
ฟีบ้าก็เลยคิดว่า จะปรับโครงสร้างใหม่
อืม
นะครับเป็น one vote one country one vote อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับอืมหนึ่งประเทศหนึ่งเสียงนะครับครับ
ครับเมื่อก่อนเราต้องเอาเสียงเราไปผ่าน
อืม
ฟีบ้าเอเชียเพราะเราเป็นสมาชิกของฟีบ้า
ครับ อืม
แต่ก่อนจะถึงฟีบ้าเอเชียเราต้องมาผ่าน sub-zone อีก
ครับ
เราเป็น sub-zone ในประเทศของ SEABA คือ Southeast Asian
ครับ อื
นะครับ
ม
Basketball Country
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย มันก็เลยดูเหมือนว่า มันหลายขั้นหลายตอน
ครับ
ไม่โดยตรง
ครับ
นะครับ ฟีบ้าก็เลยบอกว่าต่อไปเนี่ยไอ้214 สมาชิกเนี่ยมาอยู่ภายใต้ หลังคาของฟีบ้าโลกเลยนะครับ
อืมอืมครับผม
แล้วเขาก็จะแบ่งเป็น เราเรียก Central Board Central Board นี่มีอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อก่อนนี้ Central Board เขาจะมีแค่
ครับ
23 member ต่อไปเขาก็จะเพิ่มเป็น 29 member
อืม
และการที่จะเข้าไป member นี้ได้เนี่ยเขาก็ปรับนิดนึงนะครับโดยเอาpresident ของแต่ละโซน
ครับ
automatic เลยไปเป็น member ของ Central Board นะครับ
อ๋อ
แล้วก็เลือกเข้ามาอีกโหวตโดยอย่างเช่นประเทศไทยต้องการจะเสนอดร.จีระ
ครับ
ไปเป็น candidate ในการ
ครับ
Central Board
อืม
ก็เสนอได้เลยไม่ต้องผ่าน sub-zone
แล้วต้องไปหาเสียงกันอย่างนี้ไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของส่วนตัวต้องไปหาเสียงไปอะไรละนะครับทีนี้
อืม ครับครับ ครับ
สิ่งที่เราเห็นเพิ่มเข้ามาที่น่าจะเป็นการพัฒนาอีกอันหนึ่งก็คือฟีบ้ากับ NBA
ครับ
ได้ร่วมมือกัน
ครับ NBA นี่คือบาสเกตบอลนะครับ
นะครับ
ของอเมริกา
NBA คือ
อเมริกาครับ
บาสเกตบอลอาชีพของอเมริกา
มืออาชีพอเมริกา
ครับ
ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงตรงนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ซึ่ง
อืม
เป็นศิษย์เก่าที่ไปเรียนที่อเมริกาและมีข้อมูลทางด้านของบาสเกตบอลอเมริกาได้ขยายว่า
ครับ ครับ ครับ
มูลค่าทางการตลาดของ NBA นี่มหาศาลแค่ไหนเทียบกับฟีบ้าแล้วนิดเดียว
อืม
คือแต่ก่อนนี้
ครับ
ฟีบ้า กับ NBA ก็จะแยกกันนะ
อ๋อเขาไม่เคยร่วมมือกันมาก่อน
ต่อไปนี้ฟีบ้าก็ได้เชิญตัวแทน
ครับ
NBA เนี่ยนั่งอยู่ใน
ครับ
ในบอร์ดด้วย
อื
บอร์ดใหญ่นะฮะเพราะนั้น
ม
เป้าหมายของท่านประธานฟีบ้าคนปัจจุบันเนี่ยท่านอยากให้ บิ๊กลองคิดดูสิ
ครับ
ในฟีฟ่านะฟุตบอลโลกเนี่ย
ครับอย่างฟุตบอลโลกพี่ว่าครับ
เวลาจัดระดับโลกเนี่ย ก็คนก็เรียกว่า ให้ความสนใจมาก
โอ้โหแล้วก็มีเม็ดเงินมหาศาลมากเลยนะครับ
แต่ว่าในอเมริกาเนี่ยเวลาเล่น
ครับ
NBA เนี่ย
ครับ
ก็สามารถหยุดประเทศเขาได้แต่ว่าในโลกเนี่ยบาสเกตบอลในโลกเนี่ย
อืม ครับ
ระดับ ระหว่างประเทศเนี่ยยังสู้ NBA ไม่ได้เพราะนั้นถ้าสองอันเนี่ยมันรวมกัน
อืม จอยกันโอ้โหนะครับ
นะ แล้วผมคิดว่า NBA เนี่ยก็เห็นประโยชน์ของฟีบ้าเพราะฟีบ้าเนี่ยมีสมาชิกทั่วโลก
อือฮึ เนี่ย 214 ประเทศครับอืม
NBA ก็อยากจะขยายตลาดไป
อืม
ใช่ ใช่
จีน
ครับ
ในอินเดีย
ใช่
ครับ
ในแอฟริกา
ใช่
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ
ใช่
ที่นายกประธานเขาพูดคือว่าเขาอยากให้บาสเกตบอลของโลกเนี่ย
ครับ
มีอิทธิพลเท่ากับฟุตบอลของโลกนะซึ่ง
อ๋อ
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ติดตาม บาสเกตบอลของอเมริกามาเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระดับ college หรือระดับ อาชีพเนี่ย
ครับ
คนก็บ้าคลั่งมากนะฮะ
โอ้โหระดับหยุดโลกอย่างที่อาจารย์ว่าเลยนะฮะอืม
อย่างในวันนี้ ผมมาเป็นแขกของ เฮียเนียวกับ การแข่งขันระดับ 18 เนี่ย
ครับ
ก็เห็นว่าเยาวชนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ก็มีศักยภาพทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยนะฮะเพราะนั้นเวลา
อืมตื่นตัวนะครับแล้วก็เก่ง
เราทำรายการแบบนี้
ครับ
อยากให้รู้ว่านอกจากวอลเลย์บอลแล้วเนี่ย
อืม
นอกจากฟุตบอลแล้วเนี่ย
บาสเกตบอลอืม
บาสเกตบอลก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วในอนาคตเนี่ยคุณบิ๊กคงทราบ เขาจะมี คน3อ่ะเล่นแค่3คนอ่ะ
อืม ครับอื
นะฮะซึ่งแต่ก่อนถ้าเล่น5คนเนี่ยเราตัวไม่สูงอะไรเงี้ย
ม สู้เขาไม่ได้เลย
นะ
<laughs> ศักยภาพ
อันนี้ผมอยากเสริมท่าน
ครับ
ครับ
ธงชัยนิดหนึ่งคือ
ครับ
ท่านเลขาเนี่ยท่านเป็น มืออาชีพนะนอกจากเป็นเลขาแล้วท่านยังเป็นนัก
ครับ
ฟุตบอลบาสเกตทีมชาติเพราะนั้นท่านก็จะรู้จักคนเยอะผมเนี่ยมาจากสายวิชาการ
ครับ อืม ใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นการที่เราไปสองคนเนี่ยเราก็ทำหน้าที่กัน
เสริมกันนะครับทั้งสองท่านนะครับอืม
เสริมกันนะฮะโดยเฉพาะ ที่สำคัญที่สุดก็คือผมอยากให้ สมาชิกหรือคนไทยได้ทราบว่าเวลาเราเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เราทำเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยนะฮะเพราะเอิญมีจังหวะ
อืม
หนึ่งที่เขาเปิดโอกาสให้ ตัวแทนของประเทศซึ่งใน100กับ200คนเนี่ย
ครับ อืม
ก็พูดได้ไม่เกิน 30-40 ประเทศนะฮะ
อืมเห็นว่าเวลา
ผม
กำหนด
น้อยนะครับ
ก็เลยได้ปรึกษา
เขากำหนดเวลาด้วยนะไม่ควรเกิน1
อืม
ผมก็เลยปรึกษาท่าน
นาที
ครับ
เลขาว่าถ้าเราจะมีโอกาสยกมือ
อืม
แล้วก็ออกความเห็นนะฮะก็เลยได้ออกความเห็นไป3เรื่องใหญ่ๆนะฮะ
ครับ ครับประเด็นอะไรบ้างครับอาจารย์
อันที่หนึ่งก็คือสนับสนุน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะฮะว่าประเทศไทยก็
ครับผม
สนับสนุนนะฮะให้เห็นว่าเราเนี่ยมาเป็นทีมเดียวกับเขา
อือฮึ ครับ
แล้วก็สองอย่างที่เมื่อกี้คุยกันก็คือว่าใน ปฏิญญาของฟีฟ่าเนี่ยเขาอยากจะสนับสนุนนอกจากเรื่องการแข่งขันแล้วเนี่ยเขาอยากจะเน้นไปที่เยาวชน
ครับ เยาวชนครับ
นะฮะซึ่งเรื่องนี้ ในฐานะที่ผมทำเรื่องทุนมนุษย์เนี่ยบิ๊กลองคิดดูสิ
ครับ
กีฬาเนี่ยคือส่วนหนึ่งของทรัพยากรมนุษย์
ใช่แล้วปากการทูตภาคด้านกีฬานะครับที่อาจารย์พูดเสมอ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เพราะนั้นพอเราพูดถึงเรื่องนี้เขาก็จะมีความ
ครับ
ประทับใจเราแล้วก็มีหลายประเทศ
อืม
หลังจากนั้นแล้วส่วนประเด็นที่3เนี่ยสำคัญมากก็คือว่า
ครับ
ผมบอกว่าเพลินเวลาพูดเนี่ยทุกประเทศเขาจะจ้องมาที่เรา
ครับ
แล้วก็เลยบอกว่าเราเนี่ย อยากจะเป็นมิตร
อืม
กับทุกประเทศ
โอ้โห
โดยประเทศในแอฟริกานะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีชาวแอฟริกามาแสดงความยินดีว่า
อืม
ต่อไปนี้แอฟริกากับ เอเชียเนี่ย
เสีย
คุณบิ๊กเข้าใจไหมถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยเกือบร้อยเสียงนะ
ครับ ใช่ครับใหญ่นะครึ่งหนึ่งนะกึ่งหนึ่งนะฮะอืม
ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยในการโหวต
ครับ
เป็น สมาชิกของฟีบ้าในอนาคตเนี่ยถ้าแอฟริกากับ
ครับ ครับ
เอเชียร่วมกันได้
ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ที่ประทับใจมากๆก็คือว่ารัฐบาลของเขาเนี่ย
อืม ครับ
คุณธงชัยก็เห็น เขาสนับสนุนให้
เกิด
สมาชิกของเตอร์กีเนี่ย
เกิดอีเวนต์พวกนี้
จัด กิจกรรมอันนี้แล้วก็ ผมกับเฮียเนี้ยวก็เลยประทับใจนอกจากเขาจะจัด ระดับ World ของผู้หญิงแล้วเนี่ยเขายังจัด
ครับ
Youth Camp นะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อค่ายเยาวชนด้วยนะฮะ
อยากให้เฮียเนี้ยวพูดถึง Youth Camp นิดหนึ่ง
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตกลับมาที่ท่านเลขาอีกครั้งหนึ่งนะครับการไปดูงานในครั้งนี้เนี่ยนอกจากที่เรามองว่ามีมุมมองด้านการ youth camp หรือค่ายเยาวชนแล้วเนี่ยยังมีด้านอื่นอีกที่ว่าท่านจะสามารถดึงงานใหญ่ๆแบบนี้มาให้สมาคมเราจัดงานได้ไหมฮะ
ครับอย่างเช่นที่เรียนให้ทราบแต่ต้นว่าเตอร์กีเขาถือ 3 โอกาสเลยนะครับ
ครับ
1 จัดประชุมใหญ่ระดับโลก
ครับ
และได้รับความเห็นชอบว่าเปลี่ยนข้อบังคับนี้เขาก็จะได้เป็นที่กล่าวขวัญในวงการว่าไอ้ข้อบังคับใหม่การปรับโครงสร้างใหม่อะไรเนี่ย
ครับ
เริ่มที่เตอร์กีนะอะไรเงี้ยอิสตันบูล
อืม ครับ ครับ
ประการที่ 2 ก็ในเรื่องของ การจัดการแข่งขัน
ครับ
ชิงแชมป์หญิงโลกแล้วก็จับฉลาก
ผู้หญิง ผู้หญิงโลก
ครับ
ทุกถ่ายทอดแล้วก็ยังเชิญ CEO นะครับอย่างที่อาจารย์ทราบจากโคคาโคล่า
จากโคคาโคล่า
อืมครับ
ซึ่งเป็นชาวเตอร์กีเขาความภูมิใจว่าเนี่ยชาวเตอร์กีได้เป็น
ครับ อืม
CEO ของโคคาโคล่านะแล้วมา
ครับ อืม
กล่าวแสดงความคิดเห็นในงาน ประการที่ 3 เขาเอา เรื่องของเยาวชนอย่างที่อาจารย์แตะไว้ที่นิดนึงว่าเรื่องเยาวชนเนี่ยเขาเสนอฟีบ้าจัดเรื่องแคมป์แล้วเขาตั้งชื่อปีนี้ว่า
ครับ
Pass it on นะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ
อืมครับ อืมโอ้เป็นแคมเปญเขาเลยนะฮะ Pass it on นะครับส่งต่อไปให้รุ่นต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ
ลงอันนี้ เฮียเนี้ยวได้เชิญคนไทยไปร่วมแล้วใช่ไหม
อ่า ครับ ใช่
ครับ
คือแคมป์นี้นะอาจารย์เขาไม่ได้เน้นเรื่องการเล่นบาสเกตบอลอย่างเดียว
อย่างเดียว
ครับอืม
แต่เขาเน้นเรื่อง
สร้างผู้นำ
สร้างผู้นำ leadership แล้วก็สร้าง
อืม
social responsibility นะครับ
ครับ อืมความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
ว่าจะทำยังไงอะไรนี่ให้เด็กเนี่ยโตขึ้นเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ
นะครับก็เลยเห็นว่าเป็นแคมป์ที่ดี แล้วเขาก็เชิญประเทศไทยมานะครับให้ส่งหนึ่งเยาวชนที่เล่นบาส
ครับ
ผู้ชาย1 คนอายุไม่เกิน
ครับอืม
14 นะทั้งคู่ผู้หญิง
ครับ
1 คน อายุไม่เกิน
อือฮึ
10 แล้วก็โค้ชยังโค้ชซึ่งไม่เกิน
อืม
35 ปีเข้าไปร่วมแคม
ครับ
ตกลง
ป์อันนี้
อืม
นะครับ
เราได้3โควต้าใช่ไหมโค้ช 1แล้วผู้
ครับ
ชายหญิงอย่างละ
หญิง 1 ชาย
ผู้หญิง
หนึ่งครับ
นะครับ
1 เขา
อืม
แต่ว่า
ออกให้เรามั้งค่าเดินทาง
ฮะ สามท่านนี้ทางเตอร์กีก็ออกให้หมดนะครับ ออกให้หมด แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเราเห็นว่าเด็กของเราให้ความสนใจเยอะ
ครับ
ผมก็เลยส่ง Reserve ไปผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ครับ
reserve ในตัวเราเองด้วยเผื่อเด็กติดขัดอะไรไปไม่ได้ตัวจริงไปไม่ได้
อืมครับผมครับ
reserve อันที่2เป้าหมายก็คือหากมีประเทศอื่นเสียสละสิทธิ์หรือว่าเขามีโควต้าอะไรที่จะให้เด็กเรา
สละสิทธิ์ครับ ครับ
เราก็พร้อมเลยเพราะเราส่งข้อมูลส่งอะไรไปหมดแล้ว
ครับ อืม
นะครับผมคิดว่าแคมป์นี้ถ้าเด็กได้ไปมันเป็นแคมป์1อาทิตย์นะฮะเขาจะเริ่มตั้งแต่เดือน
อืม
สิงหา August
ครับ
วันที่ 11 ถึง 17 นะครับก็ถ้าเด็กไทยเข้าไปสังคมแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องกติกาเขาก็จะจัดไปแข่งแล้วก็ทำกิจกรรมคุกร่วม
ครับ ครับ
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราเองเนี่ย โดยความตั้งใจของสมาคมเองเนี่ยจะไม่ทำเหมือนแบบเมื่อก่อนคือปล่อยให้เด็ก
ครับ
ไปอันนั้นเราจะมาอบรมก่อนหนึ่งเรื่อง
อืม
basic ที่ถูกต้องของการบาสไปแล้วจะได้ไม่เสีย
ครับอืม ครับ
เราทำถูกต้องอันที่สองในเรื่องของความรู้ทั่วไปประเทศไทยมีวัฒนธรรมอย่างไร
คือเตรียมความพร้อมให้เขาก่อนเนี่ยนะครับอืม
ใช่ไปเผยแพร่วัฒนธรรมด้วย
ครับโอ้ดีมากเลยครับ
ไปเผยแพร่เรื่องการท่องเที่ยวไปเผยแพร่เรื่องอาหารอะไรที่พอจะช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศ
ครับ ครับ ครับอืม
เราก็จะให้ฐานข้อมูลกับเด็กเพราะตอนนี้มันยังมีเวลาอีก 3-4 เดือน
ครับ
นะครับเราก็กะว่าจะทำคลินิกให้เด็กนะฮะที่อยู่ใน4คนนี้
ครับ อืม
จะได้ไปไม่ได้ไปอีก2คนไม่เป็นไรแต่ได้รับทราบว่าเราจะทำอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม
ก็เป็นความตั้งใจของสมาคมที่จะ สนับสนุนเยาวชนเพราะเราเห็นว่านอกจากการเล่นบาสเกตบอลเป็นแคมป์บาสเกตบอลเขายังมี
ครับ
social responsibility
อืม
มันก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยน culture การ tradition เป็นวัฒนธรรมต่างๆความชีวิตความเป็นอยู่อะไรประเทศเรามีอะไรน่าเที่ยวทำไมเขาจึงเรียกว่าสยามเมืองยิ้มอะไรเงี้ย
อืมวัฒนธรรมนะครับครับครับ อืม ครับ อ๋อครับ
นะฮะเราก็จะให้ข้อมูลพื้นฐานให้เด็กไป
คือบิ๊กเผอิญท่านเลขาท่านเป็นคณะวิจัย
ครับ อ๋อ โอ้โฮ
มา 2 ปีแล้ว เราได้ค้นพบ
อา
ครับ
ว่ากีฬากับท่องเที่ยวนะ sport tourism
ครับ
ใช่
ท่านก็เลย
ซึมซับมา
จะให้เด็กเด็กของเราเนี่ยไปเผยแพร่
<laughs> ซึมซับมา
และโดยสรุปผมอยากสรุปอย่างนี้ว่า เมื่อผมได้รับเกียรติจากสมาคม
ครับ
นะฮะ แล้วก็ได้ไปเห็นการประชุมแบบนี้ แน่นอนเราเคยเห็นระดับ วิชาการมาแล้ว
ครับ
หรือระดับการเมืองมาแล้วนะ
ครับ
เป็นประธานเอเปกมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ากีฬาเนี่ยผมอยาก
อืม
ฝากทางกกทไว้นะฮะว่าสมาคม
ครับ
อาชีพของเราเนี่ยควรจะมีบทบาท
ครับ
ในระดับนานาชาติ
อืม
และเมื่อไปประชุมมาแล้วเนี่ย ควรจะมารายงาน
ครับ
ให้แก่สมาชิกสโมสร
อืม
นะฮะเพราะถ้าเราเป็นตัวแทนของ ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ไปเพื่อตัวเราเอง เพราะว่าเขาเชิญเรามีโอกาสได้เดินทางใช่ไหมผมถึงต้องการจะให้สื่อ แน่นอนเราก็คงจะต้องใช้สื่อของเราก่อนให้เห็นว่าที่ผมไป
ครับ
ร่วมกับ ท่านเลขาของผมเนี่ยจริงๆแล้วเราไปเป็นตัวแทนของประเทศนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าเรามีบทบาทที่เหมาะสม ความจริงท่านเลขาธิการก็ทำจดหมาย ตอบกลับมา
อืม
ท่านดีใจที่ ผมกับท่านเลขาไปนะคือเราไปสร้าง
ครับ
ให้เขาเห็นน่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเรามีจังหวะที่ได้พูด แล้วก็พูดให้เห็นว่า ถึงแม้เราจะยังไม่ติดอันดับโลกนะฟุตบอลบาสเกตบอลระดับ
ครับ บาสเกตบอลครับ
ใหญ่เนี่ยเราคงยังไม่น่าแต่เราก็เป็นประเทศที่น่าสนใจแล้วคิดว่า ท่านเลขาก็เลยปรึกษาผมว่า จังหวะที่เราจะทำงาน เพื่อประเทศเนี่ยก็คือเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัด
ครับ อืมโอ้นะครับระดับโลกเลย
เป็นคอนเกรส
ครับ
สักครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าการจัดคอนเกรสเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้อ่ะใช่ไหมฮะเพราะอย่าลืมกรรมการสมาคมส่วนใหญ่เนี่ยบิ๊กในโลกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขามีคุณภาพนะฮะประเทศในแอฟริกาเนี่ยคนที่เป็นระดับ
อืม
อืม
ประธานหรือเขาเป็นคนมีความรู้อ่ะเขาไม่ใช่เป็นคนที่
ความสามารถนะครับ
ในเมืองไทยอ่ะบางทีเรา มองสมาคมเหมือนเป็น ผลประโยชน์อ่ะ
ครับอืม
นะฮะซึ่งผมคิดว่าต่อไปนี้กีฬาก็เหมือนการปฏิรูปทั่วไปอ่ะนะฮะ
อืม
แล้วสุดท้ายก็คือว่า ท่านเลขาพูดถูกคือตัวเบอร์หนึ่งของโคคาโคล่าเนี่ย
อืม
ซึ่งเขาเป็นคนเก่งมากของโลกเขาได้มาพูด
ครับ
ว่าการจัดครั้งนี้เนี่ย เขาสนใจเรื่อง empowerment ของ women นะ
โอ้
ท่านผู้ชมฮะเขาต้องการให้ผู้หญิงในโลกเนี่ย
ครับ มีศักยภาพมาเสริมเลยนะครับอืม
กลายเป็นคนที่มีบทบาทของโลกอ่ะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นกีฬาเนี่ยมันไม่ใช่แค่
ครับอืม ครับ
เล่นกีฬาใช่ไหม
ครับ
มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจ ให้เห็นว่าเวลาจัดระดับโลกเนี่ย มันก็จะทำให้ผู้หญิงในอนาคตเนี่ยกระเด้งไปสู่การเมืองกระเด้งไปสู่ธุรกิจกระเด้งไปสู่
อืม
ผู้นำทาง NGO เป็นคนที่มีบทบาทใช่ไหมฮะ
ครับ อืม เพิ่มเวทีของเขานะของ
เพราะ
ครับ
สุภาพสตรีนะครับ
มันดีมากเขาพูดดีมาก
ใช่ขอ
อืม
เสริมอาจารย์นิดหนึ่งนะครับ อย่างที่เขาเน้นเรื่องศักยภาพของผู้หญิงเนี่ยตามข้อบังคับเลยเนี่ยที่สมาคมจะต้องทำเนี่ย
ครับ
คือในคณะกรรมการเราถ้าเป็นผู้ชายเยอะ
อืม
จะต้องมีผู้หญิงอย่างน้อย2ท่านเข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหาร
อ๋อเป็นหลักเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าคณะกรรมการเราเป็นผู้หญิงเยอะ
ครับ
ก็ต้องมีผู้ชายอย่างน้อย2ท่านเข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดเพศของเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
หมดไปเป็นการทำงานที่
ครับ
mix กัน
ครับ
นะครับจะได้ ไม่มีช่องว่างในการบริหาร
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีของฟีบ้าที่จะวางแนวทางเช่นนี้ไป
ครับผมเอาละครับและนี่ก็คือบทบาทนะครับของผู้บริหารของสมาคมบาสเกตบอลนะครับในรุ่นปัจจุบันนี้เลยนะครับดูแนวทางแล้วนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าการกีฬาเนี่ยจะสามารถนำพาประเทศไทยของเรานะครับโดยเฉพาะ เรียกได้ว่าการทูตภาคกีฬานะครับสามารถสู่เวทีระดับโลกได้แน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญครับท่านเลขาธิการนะครับแล้วก็ท่านอุปนายกสมาคมบาสเกตบอลนะครับคุณธงชัยวัฒนศักดากุลและอาจารย์ดร.จีระหงส์ลดารมภ์ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
มูลนิธิทำดีร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ปลุกพลังจิตอาสาทั่วประเทศเชิญชวนนิสิตนักศึกษาและเยาวชนอายุระหว่าง 18-25 ปีแสดงพลังคิดสร้างสรรค์กับโครงการ Gen A รวมพลคนรุ่นใหม่หัวใจอาสารับสมัครเป็นทีมไม่เกิน 5 คนส่งโครงการภายใต้หัวข้อพลังจิตอาสาเปลี่ยนประเทศ 32 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบจะมีสิทธิ์เข้าร่วมอบรมพิเศษในบ้านความดีพร้อมรับเงินทุนปฏิบัติภารกิจส่งต่อความดีเปลี่ยนประเทศชิงรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและโอกาสฝึกงานกับองค์กรชั้นนำเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2557 ติดตามรายละเอียดโครงการพร้อมดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบสมัครได้ที่ Facebook ดูดีคลับติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ 02 610 2384
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลกจดจำชื่อเรา
Two Lions, One Pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เช่นเคยเราก็มีแนวคิดดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาคนโดยอาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์มาฝากกันครับ นักกีฬาต้องพัฒนาตนเองเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายคือชัยชนะ แต่บาสเกตบอลเป็นกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมไม่ใช่เก่งคนเดียวเล่นคนเดียวแต่ทีมไปไม่รอด ทีมหมายถึงนักกีฬาโค้ชผู้ช่วยโค้ชผู้จัดการทีมสมาคมประเทศไทยและชาวไทยทุกคนเป็นแนวคิดการกล่าวโอวาทแด่นักกีฬาบาสเกตบอลในสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย แล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ